สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาพรีวิวตู้กาชาใน patch 3.3 ช่วงแรกกันเลยนะฮะ ซึ่งตู้กาชาก็ประกาศออกมาแล้วเนาะ จะเป็นทางด้านของตู้ The Wanderer ตู้อิโตะ แล้วก็เป็นตู้อาวุธฮะ ประจำตัวของทั้งสองคนเลยฮะ ซึ่ง4ดาวในตู้ก็ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยเนาะ ซึ่งในคลิปนี้ฮะ เราจะมาพรีวิวหรือว่ามา mini guide กันแบบคร่าวๆกันก่อนนะฮะ ว่าตัวละคร 5 ดาวเนี่ยที่ขึ้นหน้าตู้เนี่ยทำอะไรได้ เล่นยังไงใช้งานเป็นยังไงปั้นยังไงนะฮะ รวมไปถึงตัวละคร 4 ดาวด้วยเนาะ และก็ยังมีอาวุธด้วยเลือกใช้กับตัวละครอะไรได้บ้าง อาวุธไหนทำงานยังไง อาวุธไหนควรเก็บ อาวุธไหนเกลือนั่นเองนะฮะ เพื่อประกอบการใช้ของเพื่อนๆว่าจะเปิดตู้นี้ดีไหม เปิดตู้อาวุธดีหรือเปล่า อาวุธหรือว่าตัวละครไหนเนี่ยเหมาะกับ ID ตัวเองนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ในวิดีโอนี้เนาะ ก็เพื่อไม่การเสียเวลานะฮะ เราจะเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือ Wanderer นั่นเองนะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ครับผมนะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกมากๆฮะ แพ็คใหญ่เนี่ยเพียงแค่ 2,800 เท่านั้นฮะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกวิธีการเติมได้ฮะ ไม่ว่าจะเติมผ่าน ID Password หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเติมผ่าน UID ได้ด้วยตัวเองนะฮะ เรียกได้ว่าเติมง่ายเติมถูกปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์อยู่ที่ทาง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับตัวละคร Wanderer หรือว่าสการามุสนะฮะ จะมาเป็นตัวละครที่ใช้อาวุธเป็นสื่อเวท แล้วก็เป็นทางด้านของตัวละครธาตุลมนั่นเองนะฮะ แล้วก็เป็นตัวละครใหม่ 5 ดาวหน้าตู้ด้วยนะฮะ ใน patch ต่อไปเลย ซึ่งตัวละครลามุสเนี่ยก็ผมได้ทำคลิปพรีวิวจัดเต็มเอาไว้แล้วนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ข้อมูลโดยละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่คลิปนั้นทั้งหมดเลยนะ ก็เอาแบบคร่าวๆแล้วกันในคลิปนี้นะฮะ คร่าวๆนะฮะ ทางด้านของตัวละคร Wanderer เนี่ยจะมี gameplay นะฮะ การเล่นเนี่ยอยู่ที่การโจมตีปกติ แล้วก็เล่นอยู่ที่กลางอากาศด้วยฮะ เพราะ skill ท่าของเขาเนี่ยทำให้เขาสามารถฮะลอยขึ้นไปบนอากาศได้ แล้วก็ค่อนข้างอิสระมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าถอยหลังบนล่างซ้ายขวาคือเคลื่อนที่ได้หมดเลย และเขาก็จะมีเกจ stamina หลอดสีฟ้าอันใหม่มาด้วย ถ้าเกิดว่าเกจหมดเนี่ยเขาก็จะลงมาอยู่ที่พื้น ถ้าเกจยังอยู่เนี่ยเขาก็จะลอยฮะทำการโจมตีกลางอากาศโจมตีปกติไปได้ฮะ แถมการชาร์จโจมตีในโหมดนี้เนี่ยก็ยังไม่เสีย stamina อีกด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยฮะ และ ulti เนี่ยก็ยังมี burst ที่ค่อนข้างรุนแรงด้วย ก็ถือว่าใครที่ชอบ gameplay แบบว่าโจมตีกลางอากาศโจมตีปกติเร็วๆฮะ แล้วก็เป็นตัวยืนสนามเนี่ยถือว่าตัวละครตัวนี้ก็น่าจะค่อนข้างเหมาะนะฮะ ส่วนทางด้านการปั้นตัวละคร การปั้นคงปั้นของนะครับผมเชื่อว่าตัวละครละมุดเนี่ยก็จะปั้นเป็น cri rate cri damage พลังโจมตี ก็จะเหมือนกับตัวละคร damage ทั่วๆไปเลยนะฮะ ปั้นไม่ยากเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ artifact เนี่ยผมเชียร์ไป 4 เซตใหม่ เลยใน patch หน้านะฮะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเนี่ยก็สามารถใส่ 2 ลม 2 กาดิยำไปก่อนได้เขาไปฟาร์มเอาใหม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ส่วนอาวุธก็จะเน้นไปที่ค่า crit rate ค่า crit damage แทนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วกันกับตัวละคร The Wanderer ยังไงเข้าเกมจริงๆเนี่ยผมจะมีคลิป test แล้วก็มีคลิปรีวิวไว้ให้อยู่แล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อมานะฮะ เราก็จะมาดูกันที่ตัวละคร 5 ดาว หน้าตู้อีกตัวละครหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ Arataki Itto ฮะ เป็นตัวละคร rerun นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นตัวละครดาบใหญ่ธาตุหินนะฮะ แล้วก็จะสไตล์คล้ายๆกับตัวละคร Wanderer เลยฮะ เป็นตัวละคร DPS ยืนอยู่ในสนามฮะ ซึ่ง gameplay ของอิโตะเนี่ยผมก็มีภาพเอามาให้ดูเหมือนกันเป็นภาพจากในอาบิดนะฮะ อิโตะก็เหมือนเดิมเลยฮะ ลงในตี้ของทีมหินเนาะ เล่นตัวละคร sup ให้เรียบร้อยฮะ พอกด ulti อิโตะเราก็กดปา skill ธาตุกดตีปกติ พอ stack เต็มเนี่ยที่เป็นรูปหน้ายักษ์ข้างหลังนะฮะ เราก็ทำการงัดไปเรื่อยๆฮะ สังเกตว่างัดก็จะมี AOE ด้วยงัดได้ไวด้วยฮะ แล้วก็รุนแรงมากๆฮะ พอหมดปุ๊บเราก็ตีเก็บ stack ใหม่ฮะ แล้วก็งัดใหม่อีกหนึ่งชุดฮะ แล้วก็ทำแบบนี้แบบเดิมฮะ วน skill ไปเรื่อย วน rotation ไปเรื่อยๆฮะ ตัวละครก็จะเล่นเป็นประมาณนี้ แล้วความรู้สึกที่เล่นฮะ ตัวละครอิโตะเนี่ยผมมองว่าเล่นได้ค่อนข้างมัน แล้วก็เล่นไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ฮะ ก็คือตีเก็บ stack ชาร์จโจมตีแค่นี้เองเลยฮะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ แล้วก็สำหรับแนวทางการจัดทีมของตัวละครอิโตะนะฮะ อิโตะเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยกับการไปในตีหินนะฮะ อย่างเช่นตีสีหินแบบเมื่อกี้ฮะ เป็นอิโตะโกโรจงหลี่อัลเบโดฮะ ถือว่าเหมาะมาก ใครที่ไม่มีครบสีหินเนี่ยจะเป็นอิโตะจงหลี่อัลเบโดอีกตัวหนึ่งเป็นตัวธาตุอะไรก็ได้ฮะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีอัลเบโดก็ใส่เป็นทางด้านของโกโรก็ได้ โกโรเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะมากๆเลยกับตัวละครอิโตะนะ เพราะว่า buff def ได้ฮะ ใครที่มี C6 เนี่ย buff crit damage ของธาตุหินได้อีก ถือว่าจะค่อนข้างแรงมากๆเลยนะฮะ ก็ถือว่าดีมากเลยสำหรับตัวละครโกโรก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะ แล้วก็แนวทางการปั้น stat ของตัวละครอิโตะนะฮะ ก็ปั้นเหมือนตัวละครอื่นเลยฮะ เน้นค่า crit rate ค่า crit damage ฮะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนจากพลังโจมตีไปเน้นค่าพลังป้องกันแทนนะฮะ ก็เชียร์เป็นเน้นค่าพลังป้องกัน crit rate crit damage ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ติดฟื้นฟูไว้สักหน่อยฮะ 120 130 จะค่อนข้างชัวร์มากๆเลยนะฮะ แล้วก็ artifact ฮะ เราใส่เป็นเซต4ฮัทหรือว่า4 def ป้องกันแบบนี้เลยนะฮะ ดีที่สุดแล้วสำหรับตัวละครอิโตะเนาะ ก็สำหรับในส่วนของตัวละครอิโตะก็จะมีเป็นประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ ตัวละครอิโตะเนี่ยผมมีคลิปไกด์จัดเต็มเอาไว้ด้วยนะฮะ เพื่อนๆก็กดที่ลิงก์ปักหมุดในคลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะ เราจะมาดูกันที่ตัวละคร 4 ดาวกันบ้างดีกว่าฮะ ตัวละคร 4 ดาวตัวมาอีกหนึ่งตัวฮะ มาในตู้เดียวกันเลยกับตู้ The Wanderer แล้วก็อิโตะนะฮะ นั่นก็คือฟารุเซนนั่นเองฮะ ฟารุเซนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละคร support buff แล้วก็ลดต้านทานเฉพาะทางกับตัวละครธาตุลมนะฮะ ตัวละครตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโหดมากๆนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวละครธาตุลมฮะ ปั่นพลังธาตุของลูกแก้วลมเนี่ยได้ด้วยฮะ แถมยังมีการลดต้านทานธาตุลมอีกฮะ มีการ buff damage ธาตุลมอีกฮะ ถือว่าเป็นตัว sup ที่ buff เฉพาะทางมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมี C6 เนี่ยมันจะ buff cri damage ของธาตุลมได้อีกนะฮะ ถือว่าเป็นตัว buff ที่สุดมากๆ ใครอยากให้ Wanderer แรง อยากให้ตัวละครธาตุลมอื่นๆแรงนะฮะ อยากให้เซียวแรง หรือว่าให้ตัวละครอื่นๆในอนาคตเนี่ยที่เป็น damage ลมเนี่ยแรงๆเนี่ย ผมว่าตัวละครตัวนี้ฮะน่าสนใจมาก น่าเปิดเก็บมากๆนะ ใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติม artifact หรือว่า skill เพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดได้เหมือนกัน ผมก็ทำตัวละครตัวนี้เอาไว้แล้วนะฮะ เป็นคลิป preview ยังไงเข้าจริงๆเนี่ย ผมจะมีคลิป test ให้อีกทีเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อมาฮะ4ดาวเหมือนกันเลย นั่นก็คือโกโลนั่นเองฮะสำหรับโกโลเนี่ยก็จะเหมือนกันกับทางด้านของฟารุเซนเลยฮะ จะเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางของธาตุหินฮะ โกโลสามารถ buff ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น buff พลังป้องกัน buff โบนัสเสียหายหินด้วยฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนกันเลยฮะที่ C6 ฮะ มันสามารถ buff cri damage ของธาตุหินได้อีกด้วยฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางมากๆอีกหนึ่งตัวละครสำหรับโกโรนะ ใครอยากให้ตัวละครธาตุหินฮะ อยากให้อิโตะแรง อยากให้นิงกวงแรง อยากให้ทุกตัวแรงฮะ ก็เอาโกโรมา buff ได้หมดเลยฮะ เพราะว่า C6 เนี่ย buff cri damage มันแรงขึ้นจริงๆฮะ คือค่อนข้างคุ้มมากสำหรับกลุ่มดาวตัวนี้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สาย full buff สายเฉพาะทางทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นฟารุเซน แล้วก็เป็นโกโลนะฮะ แล้วก็สลับต่อมานะฮะ เราจะมาดูกันที่4ดาวตัวสุดท้ายบ้าง นั่นก็คือหยางเฟยนั่นเองฮะสำหรับหยางเฟยก็ถือว่าแนวทางการเล่นเนี่ยจะคล้ายๆคลีฮะ จะมีการโจมตีปกติฮะสลับกับการชาร์จตี แล้วก็ skill ท่า skill ulti เนี่ยถือว่าใช้งานได้เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างง่ายฮะ เพราะว่าระยะตีของหยางเฟยเนี่ยค่อนข้างไกล แล้วก็แอนิเมชันเนี่ยมันไม่ได้ช้าเหมือนกับคลีนะฮะ ก็คือเล่นได้ค่อนข้างดี อยากจะเอามายืนตีในสนามเนี่ยก็สามารถเลือกใช้หยางเฟยได้เลยฮะ แล้วก็หยางเฟยเนี่ยสามารถเล่นเป็น support ได้ด้วยจาก C4 นะฮะ กด ulti แล้วเนี่ยมันจะมีโล่ขึ้นมา ใครจะเอาโล่เนี่ยจาก C4 ก็สามารถเล่นได้เป็นตัว support เปิดโล่ได้เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับตัวละครหยางเฟยก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ 4 ดาวในตู้นี้นะ แล้วก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะเราก็จะมาดูกันที่ตู้อาวุธกันบ้างเนาะตู้อาวุธก็มาตามนี้นะฮะจะมาเป็นอาวุธประจำตัวของ Wanderer ของอิโตะนะฮะแล้วก็4ดาวจะเป็นตามนี้เลยนะ เราจะเริ่มจากอาวุธประจำตัวของตัวละคร Wanderer กันก่อนนะฮะสำหรับอาวุธประจำตัวของตัวละคร Wanderer นะฮะที่เลเวล 90 เนี่ยจะมีพลังโจมตีพื้นฐานฮะอยู่ที่ 674 มีค่า crit damage ฮะอยู่ที่ 1% แล้วก็เอฟเฟกต์อาวุธเนี่ยค่อนข้างมาได้เข้ากับตัวละครมากๆเลยฮะ เพิ่มความเร็วการโจมตีปกติขึ้นฮะ แล้วก็หลังใช้ skill เนี่ยจะมีการเพิ่มโบนัสการโจมตีปกติฮะ แล้วเมื่อตีโดนเนี่ยก็ยังมีเพิ่มเข้าไปอีกฮะ สูงสุดเนี่ยได้ถึง 48% เลยทีเดียวนะ แล้วก็สื่อเวทที่ใช้ดีๆหน่อยเนี่ยก็เน้นการโจมตีปกติเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคลีฮะที่มีการโจมตีปกติ หรือว่าจะเป็นอย่างเฟยก็น่าจะพอได้ฮะ อาจจะเป็นนิงกวงที่มีการโจมตีปกติสลับกับการชาร์จตี ผมมองว่าก็ถือว่าได้เหมือนกัน แล้วก็สลับต่อมานะฮะเราก็จะมาดูกันที่อาวุธอีกหนึ่งชิ้นฮะ นั่นก็คือประจำตัวของตัวละครอิโตะคือดาบเรดฮอร์นั่นเองนะฮะ ดาบเล่มนี้ฮะที่เลเวล 90 เนี่ยจะมีพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 542 ออฟรองเนี่ยให้ค่า crit damage เยอะมากๆฮะ 88.2% เลยทีเดียวนะฮะ ส่วนเอฟเฟกต์ของอาวุธเนี่ยจะให้เป็นค่าพลังป้องกัน 28% ฮะ แถมเพิ่มโบนัสการโจมตีปกติ การชาร์จโจมตี 40% ของพลังป้องกันด้วยฮะ จะไม่ค่อยส่งผลเยอะเท่าไหร่ฮะ ผมลองมาแล้วไม่ว่าจะเป็นของดีลุกของยูราหรือตัวละครดาบใหญ่อื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเวอร์อะไรฮะ ถือว่าอยู่ในแนวกลางๆแล้วกันเนาะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดมาให้ตัวละครตัวอื่นฮะ ดาบเล่มนี้เหมาะจริงๆกับตัวละครที่ใช้ค่าป้องกัน อีกหนึ่งตัวละครที่ใช้ได้นะฮะ นั่นก็คือโนเอลนั่นเองฮะ ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับทั้ง2ตัวละครนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมาเลยฮะ เราจะมาดูกันที่อาวุธ 4 ดาวกันบ้างเนาะ อันแรกเลยฮะ นั่นก็คือธนูฟาโวฮะ ซีรีส์ฟาโวเนี่ยเราไม่ต้องพูดกันเยอะอยู่แล้วฮะ เป็นซีรีส์ที่ดีมากๆ แถมตัวละครธนูที่ใช้ฟาโวเนี่ย ผมว่ามันมีค่อนข้างเยอะมากๆเลยฮะ ใครที่ยังขัดไม่เต็มยังขัดไม่ R5 หรือว่ามีแค่ R5 แค่ชิ้นเดียวเนี่ย สามารถเปิดไปเพิ่มได้เลยนะฮะ ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็ต่อมาจะเป็นดาบ Sacrificial ฮะ ดาบเล่มนี้ก็คล้ายๆกับฟาโวเลยฮะ เป็นดาบที่ดีมากอีกหนึ่งเล่มฮะ หลายๆตัวละครใช้ได้หมดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นนายน้อย MC เบนเน็ต หรือตัวละครอื่นๆฮะ ที่เป็นตัวละคร support ที่ต้องการกด skill ธาตุเพื่อปั่นพลังงานเพื่อเก็บพลังงาน หรือว่าเพื่อทำ damage ก็ตามฮะ เป็นดาบใหญ่ฟาโวฮะ ฟาโวก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะ ถือว่าดีมากๆเลยตัวละครดาบใหญ่เนี่ย ใครที่เป็นสาย support ต้องการพลังงานอะไรอย่างเงี้ย ต้องการปั่นพลังงานให้กับเพื่อนเนี่ย ก็สามารถใช้ดาบฟาโวได้นะ ผมว่าซีรีส์ฟาโวกับซีรีส์ Sacrificial เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธทางด้านของชิ้นไหนก็ตามฮะ ก็แนะนำว่าควรเก็บไว้ขัด R5 สักอันนึง เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเรามีโอกาสได้ใช้แน่ๆนะฮะ แล้วก็สำหรับอาวุธชิ้นต่อมานะฮะ จะเป็นหอกวอร์มเบเกอร์กันบ้างฮะ หอกอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหอกที่ดีเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าให้ค่าพลังโจมตีค่อนข้างเยอะเลยฮะ แล้วก็ทุกหนึ่งหน่วยเนี่ยของค่าพลังงานธาตุนะฮะ จะทำให้ไม้ตายของตัวละครที่ถือแรงยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ โดยสูงสุดเนี่ยมันได้ถึง 40% เลยนะที่ขัด R1 นะฮะ ถ้าเกิดว่าขัดเพิ่มอีกเนี่ยมันจะแรงกว่านี้อีกฮะ เพราะนั้นใครที่เป็นสาย damage สายหอกสาย ulti เนี่ยก็ถือว่าใช้หอกเล่มนี้เหมาะมากๆฮะ หรือว่าตัวละครใดก็ตามฮะที่ต้องการค่า Attack เยอะก็ถือว่าพอใช้งานหอกนี้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยใช้งานได้หลากหลายตัวละครสักเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าเป็นหนึ่งในหอกที่ดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็สำหรับอาวุธ4ดาวชิ้นสุดท้ายฮะนั่นก็คือสื่อเวทอันนี้เลยนะฮะสำหรับสื่อเวทอันนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะแล้วก็ไม่ค่อยจะมีคนใช้สักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าสื่อเวทที่ออฟเป็นพลังโจมตีแบบนี้เนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายชิ้นเหมือนกันนะฮะแล้วก็ไอชิ้นนั้นเนี่ยบางทีมันเป็นอาวุธฟรีด้วยอาวุธแจกจากกิจกรรมด้วยแล้วขัด R5 ได้อยู่แล้วเนี่ยอยู่หลายชิ้นเหมือนกันแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยมันดีกว่านี้เยอะฮะซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่น่าจะดูแลอะไรมากมายนะฮะเพราะชิ้นนี้เนี่ย อาจจะเป็นชิ้นเกลือในตู้นี้เลยก็ว่าได้นะฮะโอเควันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปพรีวิวตู้กาชาในช่วงแรกของ patch 3.3 นะฮะเรามาดูสรุปช่วงท้ายกันดีกว่าเนาะสรุปคร่าวๆนะฮะเราจะเริ่มมาที่ตู้ตัวละครก่อนนะฮะตู้ตัวละครเนี่ยจะมาเป็นหน้าตู้เนาะเป็น Wanderer แล้วก็เป็นอิโตะนะฮะทั้ง2ตัวละครเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ดีทั้งคู่แล้วก็เป็นตัวละคร main DPS ยืนสนามได้ค่อนข้างโอเคดีมากๆเลยนะฮะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบสไตล์ play หรือว่าแนวทางการเล่นแบบไหนนะฮะเล่นบนอากาศตีปกติรัวๆกระจายธาตุรัวๆเหมือน The Wanderer หรือจะเป็นสายกล้ามฮะงัดมันๆโหดๆเลยเนี่ยตีหินล้วนอย่างอิโตะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะผมมองว่าโอเคทั้งคู่เลยนะฮะส่วนตัวละคร4ดาวเนี่ยเหมือนกันเลยฮะมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเฉพาะทางใครอยากไปทางเล่น damage ลมก็ไปที่ Faruzan ใครอยากไปที่ damage หินฮะก็ไปที่ทางด้านของโกโรส่วนอย่างเฟยเนี่ยผมมองว่าเฉยๆนะในตัวยืนสนามเมดิเบส4ดาวธาตุไฟนะฮะเรามีเบนเน็ตเรามีเซียงหลิงอยู่แล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครจะเล่นอย่างเฟยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีแล้วก็โอเคเหมือนกันนะตู้นี้โดยรวมผมมองว่าเป็นตู้ที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆฮะต้องอยู่ที่แนวทางการเล่นของเพื่อนเลยฮะว่าชอบเล่นในท่าไหนแล้วก็ต่อไปจะเป็นที่ตู้ของอาวุธกันบ้างเนาะถ้าของตู้อาวุธฮะจะมาเป็นประจำตัวของทั้งสองฮะซึ่งอาวุธทั้งสองคนนี้เนี่ยผมมองว่าดีมากๆกับเจ้าของใช้นะฮะส่วนคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนื่องจากเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็ไม่ได้ได้เต็มๆไม่ได้ได้ตรงๆทั้งคู่เลยนะฮะผมมองว่าถ้าเกิดว่ามีอิโตะหรือว่ามี Wanderer เนี่ยเปิด5ดาวมาถือว่าคุ้มนะฮะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มอาจจะต้องมีตัวละครที่จำเพาะที่ใช้ได้อย่างเช่นโนเอลถือเลดฮอนอะไรแบบนี้จะค่อนข้างโอเคนะฮะส่วน4ดาวผมมองว่าดีมากๆเลยนะมีฟาโวมา2ชิ้นมีแซกมา1ชิ้นฮะหอกก็พอได้จะมีสื่อเวทที่ผมมองว่าอาจจะดูเกลือนิดนึงนั่นเองนะฮะเพื่อนๆน่าจะพอตัดสินใจกันได้แล้วนะฮะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเปิดตู้ไหน ID เหมาะกับตัวละครอะไรอาวุธชิ้นไหนนะฮะน่าจะพอมีไอเดียกันบ้างแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะสำหรับใครที่กำลังจะหาไกด์หรือว่าพรีวิวเนี่ยผมได้ทำไว้หมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าอาวุธฮะผมจะแปะไว้ให้ทั้งหมดเลยทางด้านคอมเมนต์ปักหมุดในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะฮะเพื่อนๆก็ไปกดดูได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยฮะใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบา ย